ความลับของกุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งนุ่มฉ่ำวุ้นเส้นหอมซึมซับน้ำซอสทุกเส้น พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้าน ผมจะเผยเคล็ดลับทั้งหมดให้คุณทำเองที่บ้านง่ายๆ แค่มีกระทะใบเดียว เริ่มที่น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน เพราะน้ำจิ้มต้องพักไว้ให้รสซึมซับเข้ากันโขลกกระเทียมพริกสดและรากผักชีให้แหลกละเอียด จากนั้นเติมน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแท้ และน้ำมะนาวคั้นสด คนให้เข้ากันจนละลาย ชิมรสให้สมดุลเปรี้ยวนำเค็มตามและหวานเล็กน้อยและเผ็ดกำลังดี ถ้าชอบเผ็ดมากเติมพริกลงไปได้อีกได้เลยนะครับเคล็ดลับน้ำซอสที่ทำให้วุ้นเส้นอร่อย ผสมซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ น้ำมันงา น้ำตาลทราย เหล้าจีน พริกไทยป่น และน้ำเปล่า คนเข้ากันให้ดีนะครับ ตั้งกระทะบนไฟกลาง ใส่หมู3ชั้นหั่นชิ้น ผัดจนหมูปล่อยน้ำมันออกมา ให้มันงาวเป็นสีเหลือง น่าทานเลยนะครับ เติมกระเทียม ขิง รากผักชี และช่วงเจี่ยลงไป ใครไม่มีช่วงเจี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ผัดจนหอมฟุ้งให้ทั่วครัว จุดนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลย เทน้ำซอสที่เตรียมไว้ลงไป พอเดือดใส่วุ้นเส้นที่เตรียมไว้คลุกเคล้าด้วยซอสซึมเข้าเส้นทุกจุด ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ วางกุ้งลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าเข้ากับเส้นให้เข้ากัน ปิดฝาอบด้วยไฟกลางถึงอ่อน กุ้งกำลังจะสุกพอดี เนื้อหวานฉ่ำไม่แข็ง สุดท้ายโรยต้นหอมซอยและขึ้นช่ายหั่นท่อนอีกคลุกเบาๆปิดไฟ และพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดที่เตรียมไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าทำง่ายแค่ไหน แต่รสชาติจัดจ้านเหมือนร้านดังเยาวราชเลย ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดติดตามครัวพลไว้นะครับ มีเคล็ดลับอาหารแซ่บๆแบบนี้มาแชร์ทุกวัน เจอกันใหม่เมนูถัดไป ครัวพลปรุงง่ายอร่อยด้วย สอนทำอาหารง่ายๆ แต่อร่อยเหมือนเชฟมืออาชีพเลย